ที่หน้าห้องเสี่ยวโม่กำลังแอบมองเข้าไปข้างในด้วยความพะวง เมื่อหันกลับมาเห็นนางก็ร้องเรียกเสียงหลง คุณหนู ใจเย็น อย่ากังวล หญิงสาวกระซิบปลอบ เมื่อได้ยินเช่นนั้น เสี่ยวโม่ก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาถึง8ส่วน คุณหนูของนางฉลาดยิ่ง ไม่มีปัญหาใดที่คุณหนูแก้ไม่ได้ อันเพ่ยหลิงเดินเข้าไปข้างในก่อน ตามด้วยเหล่าเซี่ยและเสี่ยวโม่ อันฮูหยินกำลังนั่งวางมาดใหญ่โตอยู่ที่โต๊ะเขียนอักษร ข้างหลังนางคือสตรีวัยดึก สาวใช้คนสนิทของอันฮูหยิน และบ่าวหนุ่มของโรงน้ำชา ซึ่งน่าจะเป็นคนที่อันฮูหยินใช้ให้มาช่วยงัดกลอนประตูออก ระหว่างที่เจ้าของห้องไม่อยู่ อันเพ่ยหลิงเป็นคนรอบคอบ แน่นอนอยู่แล้วว่านางต้องลงกลอนประตู คารวะฮูหยิน มาเร็วจริงนะ อันฮูหยินปลายตาไปทางเหล่าเซี่ยอย่างมีนัย ฮูหยินมีเรื่องใดถึงได้แวะมาที่โรงน้ำชาวันนี้เจ้าค่ะ อันเพ่ยหลิงถามพร้อมกับมองอีกฝ่ายด้วยสายตาเคลือบแคลง ร้อยวันพันปีสตรีผู้นี้ไม่เคยมาดูกิจการของตระกูล วันนี้กลับแวะมาซ้ำยังงัดห้องนาง แล้วเอาสมุดบัญชีไปดูอีกด้วย ข้าเป็นฮูหยินของตระกูลอัน จะแวะเวียนมาดูกิจการของตระกูลไม่ได้เชียวหรือ นางตอบก่อนมองหญิงสาวด้วยแววตาตำหนิ และหากข้าไม่เข้ามา จะรู้หรือว่าเจ้ายักยอกใบชาของร้านไป ท่านว่าอะไรนะ อันเพ่ยหลิงถามเสียงแข็ง ข้าตรวจสมุดบัญชี จึงได้รู้ว่ามีการปลอมแปลงตัวเลข เจ้าเป็นคนดูแลบัญชี แล้วก็เรื่องการขายใบชา หากไม่ใช่ฝีมือของเจ้า จะเป็นฝีมือใครไปได้ อันเพ่ยหลิงขมวดคิ้ว ข้อกล่าวหานี้ใหญ่มาก แต่นางก็ไม่ได้ตื่นตระหนกจนเกินไป เพราะหลักฐานเพียงแค่สมุดบัญชีเล่มเดียวจะพิสูจน์อะไรได้ ท่านตรวจสอบอย่างไร หญิงสาวถามกลับ ดวงตาแน่วนิ่ง ไม่ไหวติง ทำให้คนถูกถามกลายเป็นเลิกลักเสียเอง ข้าก็คำนวณดูนะสิ คำนวณอย่างไร ก็บวกลบอย่างไรเล่า อ๋อ บวกลบสินะ อันเพ่ยหลิงเปรย ดวงหน้าหวานเฉยชาไร้อารมณ์ แต่กลับทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเหมือนถูกเยาะเย้ย ความโกรธปะทุขึ้นในอก ใบหน้าและหูของอันฮูหยินกลายเป็นสีแดงก่ำ แต่ก่อนที่นางจะได้โต้กลับเสียงทุ้มต่ำทรงอำนาจของบุรุษผู้หนึ่งก็ดังขึ้นที่หน้าประตู คุณหนูอัน เยี่ยนหยุนที่ไม่อยากจะรออยู่ในห้องรับรองเพียงลำพังต่อ จึงเดินขึ้นมาชั้นบนด้วยความอยากรู้ เมื่อครู่เขาได้ยินชายชราคนนั้นพูดคำว่าหรือกับสมุดบัญชี ก็เข้าใจว่าต้องมีปัญหาอะไรแน่ เมื่อเจ้าของร่างสูงก้าวเข้ามาในห้องอย่างถือวิสาสะบรรยากาศโดยรอบเปลี่ยนไปตึงเครียดในบัดดล อันฮูหยินเผยยิ้มยินดีออกนอกหน้า ใต้เท้าเยี่ยน ท่านมาได้จังหวะพอดี หวังว่าท่านจะช่วยเป็นพยานให้ข้า พยานหรือ เรื่องใด อันฮูหยินจิกตามองพร้อมชี้นิ้วเรียวงอนไปยังอันเพ่ยหลิงแผดเสียงแหลมสูง นางเด็กไม่รักดีนี่ ยักยอกใบชาของร้าน นำไปขายเอาเงินเข้าตัวเอง หญิงสาวอยากจะกรอกตาให้กับท่าทางราวกับเล่นงิ้วของอีกฝ่าย กรีดกรายได้สมบทบาทเหลือเกิน ข้าผิดหรือไม่ผิดเรื่องนี้ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนในทันที พวกท่านเข้ามาในห้องทำงานของข้าโดยพลการ และยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงน้ำชาอันพิง ข้าคงปล่อยผ่านเรื่องนี้ไม่ได้ ในเมื่อข้ากลายเป็นผู้ต้องสงสัย ท่านและคนของท่านก็คือผู้ต้องสงสัยเช่นเดียวกัน เหล่าเซี่ยและเสี่ยวโม่เป็นคนของข้า เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ข้าก็จะไม่ให้พวกเขาออกไปเช่นกัน จะไม่มีใครได้ออกไปจากห้องนี้จนกว่าจะสืบสวนจนรู้ความจริง อันเพ่ยหลิงประกาศกร้าว และไม่รอให้อีกฝ่ายมีโอกาสโต้แย้ง นางหันไปหาเยี่ยนหยุน ก้มศีรษะเอ่ยกับเขาว่า ใต้เท้าเยี่ยน ในฐานะที่ท่านเป็นคนนอกที่รู้เห็นเหตุการณ์ ข้าขอรบกวนท่านช่วยบอกบ่าวของโรงน้ำชาให้ตามท่านพ่อข้ามาได้หรือไม่เจ้าคะ เยี่ยนหยุนช่างใจเพียงครู่สั้นๆ ก็พยักหน้าตกลง ออกจากห้องไปเรียกบ่าวคนหนึ่งที่ชั้นสองให้ไปตามอันเหวินฟูมาที่ร้าน ปกติเขาไม่ชอบยื่นมือเข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น แต่เขาสงสัยจริงๆว่าอันเพ่ยหลิงจะแก้ต่างให้ตนเองอย่างไร เขาเชื่อโดยสัญชาตญาณว่านางไม่ได้ทำ และสัญชาตญาณของเขาทำงานได้ดีเยี่ยมมาตลอด อันฮูหยินเคยทำร้ายอันเพ่ยหลิงมาก่อน ดังนั้นการใส่ร้ายก็ไม่น่าจะใช่เรื่องใหม่อะไรสำหรับนาง ผ่านไปหนึ่งก้านธูปอันเหวินฝูก็เดินทางมาถึงโรงน้ำชาด้วยความเร่งรีบ ใบหน้าทะมึงทึง หันมองผู้เป็นภรรยาและบุตรสาว ก่อนดวงตาจะฉายแววประหลาดใจเมื่อเห็นชายหนุ่มอีกคนในห้อง ใต้เท้าเยี่ยน เยี่ยนหยุนที่นั่งขัดสมาธิอยู่ตรงโต๊ะชาตัวเตี้ย มือข้างหนึ่งถือถ้วยชา ผงกศีรษะให้ผู้อาวุโสเล็กน้อย เถ้าแก่อัน อันเพ่ยหลิงเหล่มองชายหนุ่มที่ยังไม่ไปไหน ซ้ำยังสั่งชามาดื่ม ราวกับกำลังรอชมเรื่องสนุก ในใจก็อดรู้สึกยุ่งยากไม่ได้ เขาอาจกำลังรอให้นางถูกตัดสินว่าผิดจริง จะได้หาเรื่องถอนหมั้นได้ในทันที เหล่าเซี่ยเกิดอะไรขึ้น อันเหวินฟูถามก่อนกวาดสายตาไปบนโต๊ะเขียนอักษรที่มีสมุดบัญชีวางระเกะระกะ ชายชราเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง โดยเน้นคำว่า ฮูหยินคิดว่า ฮูหยินอ้างว่า เพื่อสื่อสารกับผู้เป็นนายว่าเขาไม่ได้เห็นด้วยกับอันฮูหยินแล้วยังตบท้ายด้วยว่า คุณหนูใหญ่เป็นคนซื่อสัตย์ ทำงานเพื่อโรงน้ำชาอันผิงอย่างแข็งขัน ข้าน้อยคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเสียมากกว่าขอรับ คำกล่าวนี้ทำให้อันฮูหยินมองเขาตาขวาง และอันเพ่ยหลิงคิดว่า หากแม่เลี้ยงของนางเข้าไปหักคอเหล่าเซี่ยได้ก็คงจะกระโจนเข้าไปอย่างไม่รีรอแล้ว อันเหวินฝูฟังจบก็ปลายตาไปทางเยี่ยนยุนที่นั่งจิบน้ำชาด้วยท่าทางสำราญใจ ก่อนสบตากับเหล่าเซี่ยเป็นเชิงถาม ใต้เท้าเยี่ยนอยู่ในเหตุการณ์พอดีขอรับ คุณหนูจึงขอให้ใต้เท้าเป็นคนเรียกบ่าวไปตามนายท่านมาโรงน้ำชา อันเหวินฟูพยักหน้าเข้าใจ เยี่ยนหยุนคงอยากรู้ว่าแท้จริงแล้วว่าที่คู่หมั้นของเขามีนิสัยเช่นหัวขโมยหรือไม่ ครั้งนี้เจิ้งเหมยซิ่วหาเรื่องให้เขาอีกแล้ว เพ่ยเอ๋อจะยักยอกใบชาจริงหรือถูกใส่ความเขาไม่สนใจแม้สักนิดแต่หากนางดูไม่ดีในสายตาเยี่ยนหยุน เช่นนั้นการแต่งงานกับตระกูลเยี่ยนคงล่มไม่เป็นท่า เยี่ยนหยุนนั่งจ้องเขาขนาดนี้เขาจะแซงบอกว่าบัญชีไม่มีปัญหาคงไม่ได้ หากชายหนุ่มคิดจะตรวจสอบขึ้นมา แบบนั้นเรื่องจะยิ่งเลวร้ายลงไปอีก อันเพ่ยหลิงไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้จึงผายมือไปที่โต๊ะกล่าวกับบิดาว่า ท่านพ่อเชิญตรวจสอบ อันเหวินฟูสะบัดชายอาภรณ์เดินไปนั่งที่โต๊ะ ระหว่างทางก็หรี่ตามองภรรยาด้วยความไม่สบอารมณ์แต่อันฮูหยินกลับทำเป็นมองไม่เห็น จุดไหนที่มีปัญหา อันฮูหยินรีบปรีเข้ามาเปิดสมุดบัญชี3 เล่มก่อนชี้จุดที่มีปัญหาในทันที ท่านพี่ผลรวมที่บันทึกในสมุดบัญชีไม่มีปัญหา จำนวนใบชาที่รับมา จำนวนที่เหลือในโรงเก็บใบชา และจำนวนที่ขายออกไปสอดคล้องกัน แต่พอคำนวณใหม่ตามรายการแยกย่อย ปรากฏว่าจำนวนใบชาที่ขายออกไปน้อยกว่าผลรวมที่บันทึกไว้เจ้าค่ะ แสดงว่ามีใบชาที่หายไปจากโรงเก็บใบชา บัญชีทั้ง3 เล่มเพ่ยเอ๋อเป็นคนดูแลทั้งหมด ต้องเป็นนางแน่นอนที่ปลอมแปลงสมุดบัญชี